สวัสดีครับทุกคน เราต้องทำเสียงกัน <laughs> สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันที่ ถาวร beach resort เอ้ย thavorn Palm resort ที่ หาดกะรนนะครับ กะรนตะโกนอะไรสักอย่าง สไลเดอร์ใหญ่เวอร์
ใหญ่ยังไงนะคะ
ใหญ่เวอร์
เออใหญ่จริงแหละ
อะไรใหญ่
สระสไลเดอร์
อ๋อ แล้วไป กำลังพาลูกไปเล่นสไลเดอร์นะครับ ไปเล่นปะ
ไม่เคยเล่นสูงขนาดนี้เลย
ผมไม่ได้เล่นสไลเดอร์เป็นชาติแล้ว นี่มีสไลเดอร์เด็กข้างขวา ไปเลยครับ ไปเลยครับ เอาหน้าไปก่อนเลยครับ
พี่นะกว่าเสียวอ่ะ
จะเอาไหนก่อน
อันนั้นโดดอันนั้นโหดกว่าเหรอ
อันนี้สนุกฮะ
อันไหนสนุกกว่า
มา คุณก่อนเพราะคุณเล็ก
โอ๊ย หวาดเสียวอ่ะ โอ๊ย เอายังหนูนั่งบนตัวคุณเหรอหนูจะกระเด้งไหมหนูยัง พี่นะหนู ไปพร้อมกัน แล้วหนูไปมือตัวหนูลงแล้วนะ
ต้องเอานี่นะ นี่นะ เชื่อครับเราแล้วมันหนักแล้วมันตูดเหมือนตูดไหมเลยอะ ตอนนี้เราอยู่ไซส์แล้ววะดี
ใส่ซีใส่ซีอันนี้ซี
โอ้ ไม่ตูดเลยอะ อันนี้เบาๆ มา ไปก่อนเลย เนี่ยอย่างเงี้ย
หนูแอบกลัวนิดนึง
ไม่กลัวไหม
ห้องนอนหรือนั่ง
ฮะ
นอนหรือนั่ง
นอนสิ กำลังลงเลยนะ กิจกรรมมีให้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคน นอกจากสไลด์แล้วก็ยังมีสวนสัตว์ paint bar ร้านอาหาร หรือว่าจะเดินริมชายหาดก็ได้ครับ ติดทะเลเลยที่นี่
ไว้บนไหล่หน่อยไว้บนไหล่
ว่าไง ว่าไง อร่อยไหมเหงื่อ อร่อยไหมเหงื่อ ไม่มี อ่ะ ทำไมจ๊ะ เออหมดแล้วรู้ยัง เออดูเข้าไป ดูเข้าไป ดูเข้าไป หมดแล้วเว้ย หมดแล้วเว้ย เฮ้ย พอแล้ว แล้วก็มีเจ้าหญิงด้วยดูสิทุกคน เฮ้ย ไอติมที่นี่อร่อยมากเลยทุกคน มีหลายโคนให้เลือกหลายรสชาติ โอ้โคตรอร่อยยิ่งอากาศร้อนๆต้องกินครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ไหน
Coffee Talk
ใช่วันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของพี่ไว้ด้วย
ตอนนี้อายุ 25 นะครับทุกคน ส่วนอันนี้ 32
บวกไปอีก8 ปี ปีนี้33แล้วค่ะแต่ว่าพอดีชอบลืมตัวค่ะบอกว่าเต็งแบบ25 24อะไรเงี้ยมั่นหน้ามาก หนูใช่หนู
คุณเหรอ อ๋อโอเคเราไป
ก็ไม่มีของขวัญอะไรให้เลยอ่ะไม่ได้ทำอะไรให้ด้วยจะเสียใจไหมเนี่ย ฮะ
รู้สึก
ไม่รู้สึกคือไม่รู้สึกกับหนูเหรอ
อืม
อู้ นะ วันนี้ก็มีโอกาสได้ อยู่กับดารานะ ค่ะโอ้โหดูดิใส่แว่นแล้วแบบแยกไม่ออกเลยอ่ะ เหมือนดาราเลยอ่ะ ทำไมหล่อจังเลยอ่ะ เมื่อคืนนะคะ ก็กะว่าจะ birthday พี่ไว้เป็นคนแรกตอนเที่ยงคืนแต่ว่าง่วงมาก
ขอบคุณ
ก็เลยหลับ แต่คุณก็หลับเหมือนกัน
ก็แค่ปีละครั้งเอง
แต่จริงๆแล้วทุกวันก็คือเป็นวันสำคัญของหนู อยากจะบอก คุณแม่ของพี่ไว้นะคะ
ข้ออ้างของคนอยากนอน
มึงก็นอนเหมือนกัน
เกี่ยวอะไร
ฝากบอกแม่ของพี่ไว้นะคะว่าขอบคุณที่ทำให้พี่ไว้ได้เกิดมานะคะ เพราะว่าพี่ไว้ได้สร้างความสุขให้กับหนูมากๆเลยค่ะ เอ้ย ไม่รู้ว่าตอนพี่ไว้อยู่ในท้องนี่แบบแม่กินอะไรอะ่ะ เนี่ยดูดิ โคตร perfect อะเอาจริงที่มาของคำว่า perfect นะ ดูหันข้างหน่อย อันนี้คือดูดิ เห็นตรงนี้ปะ โคตรเท่ ดูคาง บอกเลยว่าผู้ชายคนนี้ no ศัลยกรรมนะคะ แต่ดูจมูกเขาดิ แว่นไม่มีหล่นนะจ๊ะ ไม่มีหล่น ดูปากดิ ปากอมชมพู หนวดแบบดูดีอ่ะ ดูคิ้ว
มันจะใกล้แค่ไหนเนี่ยอะ
อ่ะ ทุกคนเห็นปิงไหม อันนี้จะเจอให้ดูหน้าเบ้าหน้า เขาเรียกว่าเบ้าหน้าฟ้าประทาน ดูคิ้ว โอ้โห เอาดีๆคิ้วอย่างนี้คือแบบโคตรมีเสน่ห์เลยอะ อาจจะดูปิงนิดนึงแต่คือโอเคนะ ดูดีนะ หู ดูหูใบหูคือแบบ สวย แต่คือไม่ค่อยแคะหูนะคนนี้ ดูหุ่น โอ้ my god
อุ้ยอ่ะ
นี่คือถ้าเอาดีๆนะ หุ่นไม่ดีใส่เสื้อแบบนี้ไม่ได้นะ
ยาม ยาม
โชว์หุ่นหน่อยเร็ว โชว์หุ่นหน่อย ให้แม่ภูมิใจหน่อยเร็วว่า
การ์ด การ์ด
นี่คืออายุปีนี้อายุ33ปีแล้วนะคะ
ลวนลาม
แต่ว่าเนี่ยถ้าคุณไม่ปิดหนูพูดไปเรื่อยอะ อา
พูดไปดิพูดไปดิพูดไปดิ
ยุ 33ปีแต่คือดูดิ ดูเนินอก โชว์เนินอกหน่อย โชว์เนินอกหน่อย เร็วๆ อย่ามาเขิน ขี้อาย ขี้อายนิดนึง
เฮ้ยทำไมแดงจังเลยวะ
อุ้ย ผิวดีค่ะ ผิวดี เดี๋ยวดูนะ ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งอะผิวเขาจะกลับมาขาว เพราะว่าเขาค่อนข้างผิวดี ดู ว้าว แค่นี้พอค่ะ แค่นี้พอ เดี๋ยวมันใจมากเกินไปนะคะมันถ่ายอยู่ใช่ไหม
เออ
ถอดแว่นดูตาหน่อย ตาหวานมากนะคนนี้ เอาดีๆ นี่ตอนนอนต้องคอยแบบปัดมดนะ โชว์ตานี้ โทษดีๆ ทำหน้าดีๆ อุ้ย ดูดิ
มันขี้ตามันในนี่
เอาดีๆนะ ตอนเจอครั้งแรกคือตกหลุมรักนะ เบ้าหน้าฟ้าประทานค่ะ อันยอง ตอนนี้เรา
ตอนนี้เราถึง Cape Sienna แล้วนะครับ ขับรถแล้วก็มี รถกอล์ฟมารับ
เอ้ยเดี๋ยวหล่น ถึงแล้วกำลังจะเช็คอินนะคะ วันนี้วันเกิดพี่ไว้นะคะแล้วก็เซอร์ไพรส์ลูกโป่ง นี่ มาแล้ว Happy birthday to you <laughs> สุขสันต์วันเกิดครับ
อุ๊ย
เอ้ามันหมุนนะคุณ
นี่นะครับมีคนเตรียมลูกโป่งให้
สุขสันต์วันเกิดครับมาน้อย สุขสันต์วันเกิดนะที่รัก
ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิดครับ
ขอบคุณโรงแรมไม่ใช่มึง
กูทำให้มึงควาย
นี่หน้าห้องมีอ่างด้วย เราอยู่ไหนนะ
อยู่ที่ Cape Sienna
KFC
Cape Sienna
KFC หน้า
Cape Sienna
KF
มากะรูน
มาการูน มาการโรนี่
มากะลองค่ะ
ซาบารุ
ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกแล้วค่ะทุกคน เห็นปะ
เห็น
เห็นเนี่ยกำลังมีพระอาทิตย์อะ
เห็นกล้องอ่ะไม่เห็นนะ
บ๊ายบาย ถึงแล้วหมา
ไม่เชื่อเขาหล่อเลยว่ะ
โคตรน่ารักเลยว่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของพี่ไวนะคะ เราก็อยู่กันที่ Cape Sienna ภูเก็ต และตอนนี้นะคะ พี่ไวก็กำลังนั่งรออาหารอย่างใจจดใจจ่อน่าสงสารมากเลย หน้าเหมือนหมาเลยอ่ะ
หน้าได้เลย
โอ้ดูดิดูดิดูดิ น้องบอกว่าน้องปวดตาแล้วน้องก็หิวมากเลยใช่ไหม อวยพรวันเกิดหน่อยได้ไหม วันนี้นะคะก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรายการ Go
สาธุ
เราอยู่กับรายการ goginnorn ก็วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของคุณอิทธินะคะ พี่ๆช่วยร้องเพลงหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ต้อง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 
<laughs> โอเค และอาหารเราก็มาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นปลาที่พูดตรงๆว่า เขิน ปลาเนี้ยโดเรมอนจะเขินนะคะ ปลาแซลมอน แซลเก่ง นี่นะคะ
ที่นานมากเลย
อันนี้ของคุณไว้ก็จะเป็นเนื้อ อันนี้มีปูด้วยนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมุกก็จ้างเขามาให้จุดวันเกิดของคุณไว้นะคะ แต่เราไม่เห็น <laughs> ได้ยินแต่เสียง เช็คแป๊บหนึ่งมีอะไรติดฟันไหม ไม่มี
นิ่มมาก มาใกล้ๆดิมาใกล้ๆดิเยโด ไม่ต้องปรุงอะไรเลยอะ เดี๋ยวเราจะมาลองน้ำจิ้มกัน ชิมิชูริเป็น น้ำจิ้มจากอเมริกาใต้ หอม หอมอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่ทันแล้ว ผู้กำกับขอหน้าหน่อยดิหน้าผู้กำกับให้ทำหน้าเป็นไงนะเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
แบบ อย่างเงี้ยทำเป็นไหมแบบว่ากินสมมตินะ ดูนะ กินเข้าไปอย่างงี้ ปึ๊บ นี่นะคะ น้ำจิ้ม เขียวๆหน่อย ฟิลเหมือนกินผัก แต่จริงๆแล้ว ไม่ หอมจนแบบ นี่เรากินอะไรอยู่เนี่ยทุกคน โคตรอร่อยเลยอ่ะ
เมื่อกี้ที่ตีหัวก็คือเมื่อเช้ากินยาไปแต่ว่าลืมเขย่าขวดก็เลยต้อง
ไม่มันอร่อยจนแบบเฮ้ยตื่นตื่นเกือบแบบฟินหลับไง อ่ะอย่าเพิ่งปิด สลบตบหัวเลยนะ เปรี้ยวจี๊ดจริงเหรอ
เปรี้ยว
อันนี้เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยว อาการได้นะคะ ต่อไปเป็นอะไร
Red wine reduction, Dijon mustard, shallot, enriched with 7-day cooking gravy.
Go อันนี้ถ้าเป็นภาษาไทยนี่คือน้ำอะไรคะ
น้ำซอสครับ
ขอบคุณค่ะ
บอร์โดเลส
คือรสชาติจะเป็นยังไงไหนลองชิมสิ
ไวน์แดงมัสตาร์ด ชาลอตคืออะไรไม่รู้ที่ใส่ข้าวผัดไทยอะเขียวๆอะ ทำใช้เวลา7 วัน พอเชฟทำแล้วนอนหลับ
<laughs> นี่จะออกรสชาติไทยๆหน่อยเนาะ
ต่อ
เป็นกลิ่นแบบเครื่องเทศอะ
มีแค่นี้
หมดแล้ว ชอบอันไหนมากที่สุดคะ
ชอบคุณมากที่สุด
<laughs> อันแรกเนาะ
อันนี้ก็แน่นอนใช่เออใช่อันแรกอร่อย
สีเขียว
เดี๋ยวเราจะมากินอีกที
โอ้โห เนื้อดูแบบนุ่มมากเลยอะ
ดูดิ
อือหือ
แดงอยู่เลยครับผม
ว้าว เอาจริงๆนี่เมื่อกี้ถ้าไม่เอาเท้าแบบเกี่ยวไว้ตัวเขาปลิวตกทะเลไปแล้วนะ
ทีเดียว
ด้วยความเด้งของเนื้อนะคะ มันนุ่มเกินไป นี่ตอนนี้กำลังราด
Chimichurri sauce
น้ำซอสลงไปแล้ว
ยังไงนะ Fresh parsley, thyme, cilantro, oregano, jalapeno peppers, white
มึงอ่านจริงปะเนี่ย
vinegar,
มึงมั่วปะเนี่ย
extra virgin olive oil. Yes.
ภาษาฝรั่งเศสเห รอ
What are you talking about?
เหมือนคุยกับควายเลยกู <laughs> โอ้คนถือกล้องนี่น้ำลายไหลแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวขอสักนิด
อันหนึ่งสองสามแชร์ เฮ้ยหกแล้ว เชื่อไหมทางนี้คือน้ำลายไหลอ่ะ อร่อยลืม อร่อยลืม ชื่ออะไรนะ
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย
ลืมไปแล้ว
เฮ้ย
<laughs> ที่มาของคำว่าอร่อยลืม เป็นไงบ้างคะ
คุณใคร
<laughs> บอกรสชาติหน่อยว่าเป็นยังไง
แฟนผมอยู่ไหน
หรือเดียวรู้เรื่อง โป้ง กูทำอะไรให้ มึงอะไรกู โอเคแล้วเดี๋ยวเรากินก่อนนะคะ บ๊ายบาย